หนทางที่ว่างเอาไว้ แม้จะไกลแต่ใจไม่หวั่น ขอได้วิ่งไล่ตามความฝัน จะกัดฟันให้ถึงเส้นชัยของพวกเรา คือภาระหน้าที่ เป็นบุตรที่ดี ของแผ่นดินไทย
สวัสดีครับอ่าตอนนี้เพื่อนผมนะครับ
แผ่นดินที่ให้เรา
เป็นตัวแทนของพี่ตูนนะฮะคนไทยครับนี่ครับนี่พี่โค้ชครับ เป็นเจ้าของร้านทำผมนะครับวันนี้มาเยี่ยมเยียนพี่เอก
อ่า
ร้านบีบาร์นะครับ
วีบาวีบาในฮ่องกงนะขอให้มี
และน้องสาวเปิดน้องสาวเปิดงานเปิดร้านอยู่ที่นี่นี่ครับอ่ามาช่วยกัน
เก้าคนละเก้าเก้าคนละเก้า
อ่าทำบุญข้าวละก้าวครับพี่โค้ชมีอะไรคุยไหมครับมีอะไรครับ
รวมใจ
คนคุยหน่อยครับ
ร่วมร่วมด้วยช่วยกันนะครับสำหรับการสร้างโรงพยาบาลซื้อเครื่องมือแพทย์ให้กับ สิบเอ็ด โรงพยาบาลทั่วประเทศนะครับ
เยี่ยมไปเลย
เก้าคนละเก้าสำหรับคนไทยทุกคนนะครับ
พยาบา
คนละสิบบาท
อ่าน้องน้องสาวมีอะไรไหมคุยไหมอะไรไหมฝากด้วย
คนไทยนะคะ รักกันนะคะ ช่วยกันค่ะ
เป็นแรงใจคอย
เราคือคนไทยค่ะเรา
ฝากไว้ด้วยครับ
เรารักประเทศไทย
เดิมพัน
อันหนึ่งในฮ่องกงครับ
ภิรมย์ ศรีธรรมราชก็อยู่นี่นะครับ
ไว้ต้องสองพันกิโล ถึงมันจะไกลโข แต่ไม่ไกลเกินฝัน ไกล ด้วยดวงใจที่มุ่งมั่น เป็นตายไม่หวั่น